จากการชุมนุมอย่างยืดเยื้อที่ผ่านมานะคะ นอกจากม็อบประชาธิปัตย์จะบุกรุกสถานที่ราชการและปิดถนนโดยผิดกฎหมายแล้วนะคะ ยังมีพฤติกรรมที่คุกคามใช้คำพูดหยาบคาย ดูถูกเพศหญิงค่ะ รวมไปถึงหยามหมิ่นศักดิ์ศรีตำรวจไทย และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คือดูถูกคนชนบทว่าไม่มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยด้วย ติดตามจากรายงานค่ะ
กลายเป็นงานถนัดของม็อบประชาธิปัตย์และแนวร่วมไปแล้วสำหรับการดูหมิ่นเหยียดศักดิ์ศรีบุคคลอื่นเห็นได้จากหลายพฤติกรรมที่หากคนจิตใจเป็นกลางได้เห็นได้ฟังก็คงต้องส่ายหัว เจ็บปวดที่สุดสำหรับข้าราชการตำรวจไทยคือการถูกกลุ่มคปท.ดูหมิ่นศักดิ์ศรีไม่เพียงบุกไปถึงที่ตั้งแต่กลับงัดทำลายตัวหนังสือแล้วใช้สีพ่นถ้อยคำหยาบคายและตัวย่อคปท.ลงไปแทนที่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้รับการเจิมจากสมเด็จพระสังฆราชเมื่อครั้งเปลี่ยนเป็นป้ายชื่อใหม่จากกรมตำรวจเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม้แกนนำคปท.มาบอกภายหลังว่าจะทำป้ายคืนให้ด้วยวัสดุอย่างดีแต่ความภาคภูมิใจ สิบห้า ปีกับป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดและเป็นแผลในหัวใจตำรวจไทยที่ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีไปแล้ว เจ็บปวดไม่แพ้กันมีผู้หญิงที่เป็นบุคคลสาธารณะหลายคนต้องถูกม็อบประชาธิปัตย์ดูถูกดูแคลนด้วยถ้อยคำหรือพฤติกรรมไม่เป็นลูกผู้ชาย นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องถูกนายสุเทพใช้สรรพนามเรียกไม่เหมาะสมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันบนเวทีม็อบประชาธิปัตย์ที่ถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์บลูสกายดูถูกตั้งแต่ตัวนายกรัฐมนตรีลุกลามไปถึงคนในครอบครัวที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างน้องไปบุตรชายและโดยเฉพาะการถูกนายแพทย์ประเสริฐวศินานุกรบุคลากรจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใช้คำหยาบคายหมิ่นหยามทางเพศอย่างรุนแรงเกินกว่าสังคมส่วนใหญ่จะรับได้ ยังมีร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่เพียงถูกกาดเข้ามาห้อมล้อมคุกคามควบคุมตัวไปหลังเวทีม็อบ เมื่อครั้งไปทำธุระส่วนตัวใกล้พื้นที่การชุมนุม แต่ยิ่งใจเสียเมื่อถูกคำพูดคุกคามทางเพศ
ทุกครั้งเหมือนกับมีลักษณะว่าบุคคลปลายสายซึ่งเป็นบุคคลปริศนาเนี่ยจะจะ ไฟเขียวให้ กระทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เหมือนว่าทำอะไรกับเจี๊ยบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเจี๊ยบก็รู้สึกแล้วว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีความปลอดภัยแต่ว่า แล้วก็ กาดก็ยังใช้คำพูดกับเจี๊ยบด้วยซ้ำว่า ให้ขึ้นรถ ไปกับเขาเนี่ยนะคะแล้วก็มีกาดบางคนที่เป็นผู้ชายก็พูดว่า เขาบอกขอให้ร่วมมือนะ เขาก็เตือนเจี๊ยบว่าขอให้ร่วมมือกับเขานะแล้วเขาก็พูดเป็น ในๆว่า รู้ไหมว่าพี่ไม่ได้เจอผู้หญิงมานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็ ซึ่งเจี๊ยบไม่ก็ไม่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 ทราบว่ามันหมายความว่าอะไร และนี่เป็นสิ่งที่เจี๊ยบก็ ยอมรับไม่ได้มากที่สุดกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ คือในช่วงแรกเนี่ยนะคะที่เล่าให้ฟังเนี่ย กาด กลุ่มนี้เขามีท่าทีที่ค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวกับเจี๊ยบมากนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเครียดแล้วเจี๊ยบก็คิดว่า เจี๊ยบไม่ไม่กล้าคิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนของเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นนะคะซึ่งเจี๊ยบต้องขอขอบคุณ ต้องจริงๆต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อมวลชนนะคะต้องขอบเพราะว่า ครั้งนี้เนี่ยที่เหตุการณ์มัน มันเปลี่ยนไปได้เนี่ยมันเป็นเพราะการทำหน้าที่อย่างเข้มข้นของสื่อมวลชน
นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมคุกคามสิทธิส่วนบุคคล เห็นได้ชัดในกรณีแกนนำม็อบประชาธิปัตย์สองสามีภรรยา นายณัฐพลและนางทยาทีพสุวรรณ ไปไล่เป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตภริยาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในห้างสรรพสินค้า ซึ่งเป็นที่สาธารณะที่ใครก็สามารถเข้าไปได้ แต่กลับต้องถูกเป่านกหวีดไล่ และจะปวดสำหรับคนชนบทที่ถูกดูแคลนว่าเป็นกลุ่มคนไม่มีความรู้ความเข้าใจประชาธิปไตย ถ้อยคำนี้ออกมาจากจิตภัทร ภิรมย์ภักดี หนึ่งในกลุ่มแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่เชิดชูตัวเองว่าเป็นคนในตระกูลผู้ดี แต่กลับดูถูกคนอื่นว่าต่ำต้อย เกิดกระแสคนไทยรับไม่ได้ ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของวงตระกูลจนผู้เป็นพ่อต้องร่อนจดหมายเปิดผนึกขอโทษแทนลูกสาว พร้อมเปิดเผยว่าเคยเตือนเรื่องการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ฟังจึงขอไม่ให้นางสาวจิตภัทรใช้นามสกุลภิรมย์ภักดีต่อไป นอกจากการดูถูกดูหมิ่นคุกคามผู้อื่นแล้ว ยังมีแนวร่วมอย่างพุทธอิสระที่มีพฤติกรรมกรรโชกทรัพย์ ตั้งแต่โรงแรม เอส ซี Park อ้างขอค่าเสียหายจากการจองห้องพักไว้แต่ไม่ได้เข้าพัก และยังนำม็อบชาวนาจัดตั้งไปเทข้าวตามสถานที่ราชการต่างๆ เพื่อบังคับให้รับซื้อ อ้างว่าเพื่อช่วยเหลือชาวนาแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงคือกดดันรัฐบาลด้วยวิธีการนอกกฎหมาย นี่เป็นเพียงตัวอย่างพฤติกรรมของกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นคนดีชนชั้นสูง แต่สิ่งที่เห็นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ศักดิ์ศรีตำรวจศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงที่ควรได้รับเกียรติจากผู้ชาย ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิมนุษยชนคนไทยต้องถูกทำลาย แต่กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์และแนวร่วมก็ยังไม่หยุดแสดงพฤติกรรมดังกล่าวมุ่งโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างจริงจัง ทุกวิถีทาง ทำอะไรก็ได้เพื่อแลกกับชัยชนะที่ไม่ยั่งยืน